ยินดีต้อนรับกลับสู่กีเฮการาชวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Jeep Gladiator ปี 2026 รถกระบะที่ไม่ยอมให้ใครมากำหนดตัวตนมันเป็นทั้งรถกระบะรถลุย และที่สำคัญ มันคือ Jeep อย่างแท้จริง ด้วยชื่อเสียงด้านความแกร่ง และสมรรถนะในการลุยเส้นทางโหดๆ Gladiator สร้างพื้นที่เฉพาะของตัวเองขึ้นมาได้อย่างชัดเจน และในปี 2026 นี้ Jeep ก็ได้ปรับเปลี่ยนหลายอย่างที่กล้าหาญคำถามสำคัญคือ มันยังเจ๋งอยู่หรือเปล่า สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นใน Jeep Gladiator ปี 2026 คือมันไม่พยายามเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเอง Jeep ยังคงความคลาสสิกเอาไว้ได้ดีกระจังหน้าทรง7ช่องที่เป็นเอกลักษณ์ถูกขยายให้กว้างขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความโมเดิร์นแบบพอดีพอดี โดยไม่ทิ้งเสน่ห์ความเก๋าแบบดั้งเดิมแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้าตาที่คุ้นเคยนั้น คือความสมบูรณ์แบบและพลังที่เพิ่มขึ้นในทุกด้าน เรามาเริ่มที่ขุมพลังกันก่อน Gladiator ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบเครื่องแรกคือขุมพลัง Pentastar V6 ขนาด 3 6 ลิตรที่หลายคนคุ้นเคยยังคงให้แรงม้า 285 ตัวและแรงบิด 260 ปอนด์ฟุตแม้จะไม่แรงระเบิดแต่ก็ไว้ใจได้ใช้งานได้ดีในทุกสถานการณ์จับคู่ได้ทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ส่วนอีกตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าคือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จ4สูบพร้อมระบบ e-Torque ไฮบริดอ่อนให้กำลัง 270 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 295 ปอนด์ฟุตแม้จะเล็กกว่าแต่แรงบิดตอบสนองเร็วทันใจ โดยเฉพาะที่รอบต่ำขับสนุกขึ้นเห็น จีปรับจูนระบบเครื่องยนต์ใหม่ในปี 2026 ทำให้การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำ ขึ้นเกียร์เปลี่ยนไวขึ้น และโดยรวมแล้วขับลื่นไหล และมั่นใจกว่าเดิมไม่ว่าจะปีนหิน หรือเร่งแซงบนทางด่วน Gladiator ก็รู้สึกมั่นคง และมั่นใจมากกว่ารุ่นก่อน แต่จุดเด่นจริงๆของ Gladiator นั้นอยู่ที่ตอนถนนสิ้นสุดลงรถกระบะคันนี้ถูกออกแบบมาให้ลุยสุดทางเพลาหน้า หลังเป็นแบบแข็งแถมระบบขับเคลื่อน4ล้อมาตรฐานทุกรุ่นย่อย พร้อม diff lock ให้เลือกเสริมอีกจุดนี้คือจุดแข็งของมันจริงๆ รุ่น Rubicon ก็ยังคงเป็นตัวท็อปสายลุย และในปี 2026 นี้จีก็อัปเกรดช่วงล่างใหม่ ใส่โช้คฟอร์กรุ่นปรับปรุง และปรับมุมองศาของระบบช่วงล่างเพื่อเพิ่มการยืดหยุ่นล้อหมายความว่าล้อเคลื่อนได้ดีขึ้นซับแรงกระแทกนุ่มขึ้นและเกาะทางชันๆได้ ดีกว่าเดิมมุมไต่ มุมลงและความสูงใต้ท้องรถยังคงดี ที่สุดในคลาสและแน่นอน มันยังสามารถลุยน้ำลึกถึง 31.5 นิ้วได้แบบไม่เกรงใจใคร ถ้าคุณไม่ต้องการความลุยระดับ Rubicon รุ่น Mojave ก็ยังคงตอบโจทย์สายซิ่งทะเลทรายได้ดี มันได้ตรา Desert Rated แทน Trail Rated บ่งบอกความเป็นสายเร็วของมันด้วยโช้คฟอร์กขนาด 2.5 นิ้ว พร้อมระบบใบพัดภายในและโครงสร้างเสริมพิเศษทำให้โมฮาวีวิ่งลุยหลุมทราย หรือทางขรุขระด้วยความเร็วสูง ได้ดีกว่ารถในคลาสเดียวกันจียังปรับปรุงพวงมาลัยใหม่ในปีนี้ทำให้การควบคุมแม่นยำขึ้นแม้ตอนท้ายรถสไลด์บนทางทราย ก็ยังควบคุมได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างในรุ่นอื่นก็ได้รับการปรับจูนใหม่ เช่นกันไม่ว่าจะเป็นค่าแรงสปริง หรือโช้คทำให้การขับบนถนนเรียบดีขึ้น โดยไม่เสียสมรรถนะการลุยทางโค้งยังมีอาการโยนตัวอยู่บ้างตามหมอประสาทเพลาทั้งคู่แต่ไม่ลอยเหมือนรุ่นก่อนๆ มันไม่ใช่รถสปอร์ตและไม่จำเป็นต้องเป็นเพราะตอนนี้มันขับใช้งานประจำวันได้ดีขึ้นมาก ในด้านการลากจูงและบรรทุกน้ำหนักสูงสุดที่ลากได้ยังอยู่ที่ 7,700 ปอนด์และบรรทุกได้สูงสุด 1,710 ปอนด์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักแต่จี๊ปได้ปรับปรุงระบบควบคุมการโคลงของเทรลเลอร์ระบบเบรก และเพิ่มกล้องช่วยถอยสอ